สิ่งที่เกิดขึ้นณเวลานี้คือท่าอากาศยานในยุโรปถูกโจมตีทางไซเบอร์ ฝ่ายความมั่นคงในยุโรปเขาก็เชื่อกันทั้งหมดว่าเป็นฝีมือของรัสเซียจะเป็นฝีมือของใคร มันเหลือใครซึ่งเป็น bad actor แถวนั้นนะที่ต้องการรุกราน Collins Aerospace เนี่ยยืนยันว่ามี Cyber Related Disruption ซึ่งมากับซอฟต์แวร์ซึ่งชื่อว่า Muse ซึ่งใช้ในระบบของหลายสนามบิน พวกเขากำลังดำเนินการเพื่อกู้คืนระบบให้กลับมาสามารถใช้งานได้ตามปกติ สนามบินที่ยังไม่ได้รับผลกระทบณเวลานี้นะครับ ก็ยังมี Frankfurt Zurich ปารีสเนี่ยยังไม่ได้รับผลกระทบ แต่ว่าผลกระทบสำหรับท่าอากาศยานอื่นๆ ต้องเปลี่ยนมาใช้การเช็คอินและการ boarding แบบ manual แทนระบบอัตโนมัติ สร้างความล่าช้าอย่างมีนัยสำคัญนะทำให้มี flight delay เที่ยวบินบางเที่ยวบินถูกยกเลิกไปแล้วเยอะแยะมากมายทั่วยุโรปที่กรุงบรัสเซลส์มีการยกเลิกเที่ยวบินไปแล้วประมาณ 10 เที่ยวบินด้วยกัน ส่วนเที่ยวบินหลายเที่ยวต้อง delay โดยเฉลี่ยประมาณ 1 ชั่วโมงเบอร์ลินที่เยอรมนีเนี่ยบอกว่ามีระยะเวลาซึ่งรอเช็คอินนานขึ้น เพราะว่าต้องใช้ manual check in และประเด็นก็คือว่ามนุษย์ในยุคนี้เนี่ยพึ่งพาระบบอิเล็กทรอนิกส์ในระดับที่ถ้าทำอะไรซึ่งเป็น manual โดยที่ก็เช็คอินแบบเดิมอะซึ่งจริงๆแล้วสนุกดี แต่ว่ามันไม่มีเจ้าหน้าที่ซึ่งมาดูแลการเช็คอินแบบ manual แบบเดิมแล้วไง เพราะว่าทุกอย่างมัน automated หมดแล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามีการโจมตีทางไซเบอร์ ต่อผู้ให้บริการระบบเช็คอินและ boarding system ชื่อ Collins Aerospace ส่งผลกระทบกับท่าอากาศยานหลายแห่งในยุโรป ไม่ว่าจะเป็น Heathrow ที่กรุงลอนดอนบรัสเซลส์ที่ประเทศเบลเยียม แล้วก็เบอร์ลินที่ประเทศเยอรมนีโดยเกิดขึ้นในคืนวันศุกร์ที่ 19 กันยายน 2025 วิธีการทำ cyber attack ในรอบนี้เขาโจมตีการให้บริการของบริษัทเอกชน สังเกตไหมฮะว่าทุกอย่างมันเป็น private sector และ private sector ซึ่งให้บริการเรื่องพวกนี้เขาก็outsource งานของท่าอากาศยานของสายการบินใช่ไหมพอ private sector มีบริษัทเอกชนซึ่งรับงานด้านนี้เนี่ยถ้าคุณสามารถโจมตีระบบของบริษัทเอกชนนั้นเนี่ยคุณก็ทำให้การเช็คอินในสนามบินใหญ่ๆเนี่ยเสียหายหมด เมื่อไม่นานมานี้มีรายงานว่าท่าอากาศยานหลายแห่งในยุโรปได้รับผลกระทบจาก cyber attack ที่ส่งผลกระทบต่อการเช็คอินและการ boarding ซึ่งเป็นของผู้ให้บริการภายนอกเป็น third party service provider เป็นความผิดพลาดของบริษัทเอกชน ซึ่งการโจมตี cyber attack ก็คือโจมตีไปที่ระบบของบริษัทเอกชน ซึ่งรับงานด้านเช็คอินให้กับท่าอากาศยานใหญ่ๆในยุโรป เหตุเกิดตั้งแต่วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะ2วันติดต่อกันเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้ ระบบซึ่งได้รับผลกระทบเป็นระบบเช็คอินอัตโนมัติเป็น electronic check in ระบบ drop กระเป๋าหรือ baggage drop รวมถึง boarding ซึ่งใช้ซอฟต์แวร์ชื่อ MUSE ของ Collins Aerospace ท่าอากาศยานซึ่งรับผลกระทบหลักได้แก่ Heathrow Brussels แล้วก็ Berlin Brandenburg ผลกระทบระบบอัตโนมัติใช้ไม่ได้ต้องใช้วิธี manual check in โจมตี Heathrow ก็คือโจมตีลอนดอนโจมตีเบอร์ลิน Brandenburg สิ่งที่ปูตินจดจำและเป็นความเจ็บปวดมากที่สุดในชีวิตอะคือวันที่กำแพงเบอร์ลินเนี่ยถูกทำลายลง เพราะฉะนั้นการที่โจมตีพื้นที่ซึ่งเป็นเบอร์ลิน cyber attack สนามบิน ระบบเช็คอินที่เบอร์ลินบรันเดนเบิร์กเนี่ยมีนัยยะทางประวัติศาสตร์ที่สูง สิ่งที่ปูตินต้องการฟื้นเอาจริงๆอ่ะคือกำแพงระหว่างฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก เพราะว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้รัสเซียนั้นยิ่งใหญ่ รัสเซียมียุคเดียวซึ่งเคยยิ่งใหญ่เท่ากับในอดีตในยุคซาร์และนั่นก็คือยุคของสหภาพโซเวียต การย่อยสลายของสหภาพโซเวียตเนี่ยจุดเริ่มต้นซึ่งเป็นโดมิโนก็คือการทำลายกำแพงเบอร์ลิน เพราะฉะนั้นสนามบิน cyber attack ที่เบอร์ลินบรันเดนเบิร์กมีความหมายอย่างมากบรันเดนเบิร์ก Gate มีความหมายอย่างสูงมาก อันนี้ผมวิเคราะห์ให้ฟัง ผมอาจจะวิเคราะห์ผิดก็ได้นะครับ ถ้าย้อนกลับไปในอดีตเคสซึ่งสำคัญสำคัญ สนามบินในยุโรปในอดีต ซึ่งเคยถูกโจมตีก็จะมีอย่างเช่นที่ยูเครนนะครับในปี 2017 นะครับโดน malware มีชื่อว่า NotPetya นะฮะให้คุณทายว่าเป็น malware ของประเทศไหนออกแบบ ชื่อ NotPetya ที่วอร์ซอของโปแลนด์ก็โดน โปแลนด์เนี่ยพร้อมรบกับรัสเซียที่สุด โปแลนด์ตอนนี้มีรถถังมากกว่าเยอรมันแล้ว ถ้าเยอรมันบุกโปแลนด์นี่เผลอๆโปแลนด์เอาอยู่อะล่อนี้ไม่เหมือนในสมัยฮิตเลอร์ 2015 Warsaw Airport โดน DDoS attack ทำให้สายการบิน LOT เนี่ยระบบรับผลกระทบนะครับ บางเที่ยวบินถูกยกเลิกมีผู้โดยสารติดค้าง เสร็จแล้วในปี 2019 นะครับ ที่เบนกูเรียน Airport อิสราเอลมีการบล็อกการโจมตีโดยบอทหลายล้านครั้งต่อวันพยายามที่จะเจาะระบบสนามบิน ในปี 2019 Bristol Airport สหราชอาณาจักรนะครับระบบแสดงข้อมูลเที่ยวบินถูก ransomware การโจมตีในครั้งนั้นทำให้ต้องใช้กระดานและก็ไวท์บอร์ดนะฮะเขียนกระดานขาวใช้ Magic Marker ในการจัดการข้อมูลแทนหน้าจออิเล็กทรอนิกส์สร้างความอับอายอย่างมากนะสำหรับสนามบินบริสโตลในสหราชอาณาจักรในปี 2019 ต้องใช้กระดานขาวแล้วก็เอาปากกาเมจิกมาเขียนนะว่าเครื่องบินขึ้นลงกี่โมงนะฮะในช่วงเช็คอินนะ Zurich Airport สวิตเซอร์แลนด์ก็โดนโจมตีเป็น ransomware ที่กระทบ Swissport นะครับในปี 2022 บริษัทภายนอกซึ่งให้บริการ ground service ซึ่งมีผลทำให้กระบวนการ ground handling ได้รับผลกระทบบ้างนะฮะ จริงๆ เดี๋ยววันหลังผมจะโชว์ให้ดูว่าผมมีเพื่อนซึ่งชวนมาให้ผม add เป็น friend ใน Facebook เนี่ยซึ่งเป็น IO ของรัสเซียเนี่ยกี่คนมีเต็มเลย คือใช้ภาพทหารผู้หญิงผมบลอนด์ของสหรัฐมาโปะนะฮะแล้วก็location จะอยู่ในย่านยุโรป แล้วก็จะมีภาพเก่าประมาณสัก 2-3 ปีอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นภาพสวยๆ ทั้งนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมากมากไปกว่านั้น ไม่มีไปกินข้าวที่ไหนโพสต์ภาพอะไรมีแค่ภาพใส่ชุดทหารสวยๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นชื่อแนวอเมริกันมากๆเลยอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่เป็นคนอเมริกันเป็น IO bot ของรัสเซียนะฮะเข้ามา add เป็น friend ใน Facebook ผมยังเชื่อเลยที่ผมโดนโจรกรรมใน Twitter ไปเนี่ยเป็น crypto scammer หรือไม่ก็เป็น spy IO ของรัสเซีย อะไรสักอย่างเนี่ยน่าจะเป็นแต่น่าจะเป็น crypto scammer เพราะว่าเห็นไปพยายามขายคริปโตนะฮะ